เราทุกคนคงมีภาพในหัวที่อยากจะให้ชีวิตของเราดีที่สุด คำถามในใจเกิดขึ้นว่า เราคาดหวังชีวิตของเราเอง จะเป็นเช่นไรในอนาคต
ถ้าถามผมนะครับ ผมก็อยากที่จะมีชีวิตที่ดีสุขสบาย และมีอิสรภาพทางด้านการเงินครับ แล้วก็ถ้าเป็นไปได้ก็อยากที่จะพาครอบครัวไปเที่ยวต่างประเทศสักครั้งหนึ่งนะครับ
สิ่งที่พี่วาดฝันไว้ในอนาคต พี่มองว่าเวลาเป็นสิ่งมีค่านะคะ เพราะมันไม่สามารถย้อนขึ้นมาได้ พี่มีครอบครัว พี่มีลูก พี่เป็นแม่ที่อยากจะไปรับไปส่งลูกไปโรงเรียนทุกวัน พี่เป็นแม่ที่อยากจะพาลูกไปเที่ยวให้ได้ทุกวัน พี่เป็นแม่ที่อยากจะมีทุกช่วงเวลาชีวิตกับลูก เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดสำหรับพี่คือเวลาค่ะ
สำหรับอนาคตก็อยากสร้างคุณค่าให้กับตัวเอง แล้วก็สร้างคุณค่าให้กับคนอื่นนะคะพี่อยากให้อนาคตของพี่อะค่ะ เติบโตยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ แบบไม่มีขีดจำกัดค่ะ
สำหรับอนาคตของนก นกสามารถเลือกอนาคตได้เองดั่งใจตามที่นกต้องการ และอนาคตของนก นกอยากทำงานที่ไหนก็ได้ มีอิสระในการทำงาน มีรายได้ที่มั่นคง และสามารถท่องเที่ยวตามที่ใจเราต้องการได้ค่ะ
ไม่ว่าคำตอบของชีวิตหรือสิ่งที่ต้องการคืออะไร วันนี้ผมพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าเราสามารถทำได้ในสิ่งที่ต้องการ หากเรามีการวางแผนการเดินทางที่ถูกต้อง ผมทำสำเร็จแล้วและพร้อมส่งต่อวิธีการที่ถูกต้องเพื่อไปสู่เป้าหมายของทุกคน TMC ดูแลครอบคลุมถึงการประกันวินาศภัย การประกันชีวิต และการวางแผนการเงิน
เราเลือก TMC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 
อย่ารอช้าที่จะเข้าร่วมกับทีมงาน TMC เพราะคำตอบของชีวิตคุณรวมอยู่ที่เราเรียบร้อยแล้ว เราเลือก TMC